พรรคชัยชาติไทยพัฒนาค่ะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย
ทำไมคะ
เพราะว่าหัวหน้าพรรคได้มีการลงนามหนังสือลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อย่างงี้ก็กลายเป็นว่าทางคณะนี้ก็จะต้องถูกยกถูกไหมคะ
แน่นอนค่ะ ถูกยกออกทั้งกะปิเลย
ค่ะ
ค่ะ โดยที่พรรคชาติไทยพัฒนานะคะ นายนิกรจำนง สสบัญชีรายชื่อในฐานะผู้อำนวยการพรรคได้แถลงถึงการจัดประชุมครั้งใหญ่สามัญครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปรับโครงสร้างและเปลี่ยนแปลงผู้บริหารพรรคว่านางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยได้ลงนามในหนังสือลาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นเมื่อหัวหน้าพรรคลาออกจากตำแหน่งเนี่ยก็ส่งผลให้กรรมการบริหารพรรคต้องพ้นจากตำแหน่งด้วย
อืมค่ะ
อืม รวมไปถึงคณะกรรมการบริหารในส่วนของอื่นๆใช่ทีนี้กรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคก็เช่นกันค่ะ
พรรคชุดใหม่อาใช่
ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วย ในส่วนของการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะคะ จึงได้เห็นชอบให้มีการประชุมครั้งใหม่ในวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม เวลา แปด นาฬิกาที่ห้องแกรนด์ เอ บี โรงแรม Miracle Grand Convention กรุงเทพค่ะ โดยมีวาระสำคัญคือการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ และการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคชุดใหม่ รวมถึงเพิ่มคณะกรรมการอำนวยการขึ้นใหม่อีกหนึ่งคณะค่ะ จากเดิมที่มีอยู่แล้ว ห้า คณะทีนี้จึงมีการพิจารณาเปลี่ยนแปลงข้อบังคับพรรคหลายข้อเลยทีเดียว และที่สำคัญเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหม่ครั้งใหญ่ ก็คือการเปลี่ยนแปลงจำนวนกรรมการบริหารพรรคซึ่งทั้งหมดที่พูดไปแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของพรรคชาติไทยพัฒนาสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นค่ะ